ปลาวาฬอิสระ อวดแก้มก้นเด้งดึ๋ง เจ้าพ่อโรงแรมสุดหรูระดับโลกแห่งภูเก็ตอย่างหนุ่มวาฬ วรสิทธิ์ อิสสระ ชอบโพสต์ภาพในอินสตาแกรมให้เห็นด้านหลังของตัวเองอยู่เรื่อยๆ ที่ผ่านมาก็เป็นภาพแบบเรียวๆธรรมดา ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้น แต่ภาพล่าสุดนี่สิ มันไม่ธรรมดาซะเลย หลายคนเห็นเป็นต้องร้องเฮ้ย กับแผ่นหลังหนุ่มวาฬที่สวมบิกินี่ตัวจิ๋วสีส้มแปรด สายเดี่ยวเสียวหลุดเอาไว้ช่วงบน แต่ช่วงล่างที่เขาบรรจงนำภาพบั้นท้ายมาอวดซะหลายคนตกใจ แต่ก็มีอีกหลายคนขำกับมุกฮาๆของเจ้าตัว จะไม่ให้ว้าวให้ขำได้ยังไง ก็มันทั้งเด้งทั้งขาวจั๊วะ โดยเฉพาะแก้มก้นที่เกินมาจากบิกินี่ตัวจิ๋วสีส้ม ซึ่งปิดได้เฉพาะแค่ร่องก้นนั้น ช่างทำให้หนุ่มตาตื่นกันเลยทีเดียว ส่วนสาวๆบางคนอาจอิจฉาในความเด้งดึ๋งก็เป็นได้